อาจารย์นกกระจิบไหลโคนขึ้นมาบุก คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปแลก ส่งม้ามาบุกครับ พอถึงจังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้ยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปทำไมคู่ต่อสู้จึงยอมแพ้ ถ้าคู่ต่อสู้ถอยโคนลงมา ม้ากินเบี้ยรุกคาดกินเรือ ถ้าคู่ต่อสู้ใช้โคนกิน อาจารย์นกกระจิบจะใช้ม้ากินเบี้ยรุก แล้วถอยม้าไปกินโคน ซึ่งเบี้ยของอาจารย์นกกระจิบที่ตาชอสี่จะได้หงายในอนาคตนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินโคน จังหวะนี้ถ้าอาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเบี้ยรุก คู่ต่อสู้จะหลบ ถ้าอาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเรือคู่ต่อสู้ก็ใช้ม้าไปกิน ซึ่งคู่ต่อสู้จะมีม้าบวกเม็ดพอที่จะสู้เรือได้นะครับ ดังนั้นกินรุกตานี้ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่อาจารย์นกกระจิบจะใช้ม้ากินเบี้ยตัวนี้ครับรุก มาดูว่าคู่ต่อสู้จะหลบไปตาไหน หลบขุนไปที่ตางอหนึ่งน่าจะดีที่สุดนะครับ อาจารย์นกกระจิบได้เปรียบถึงชนะนะครับ